นะโม สาธุสองครับผมผ่านไปแค่สอง อี พี ก็แซ่บมากๆแล้วนะครับ สยามยังดูไม่ครบแปด อี พี ฉันแหละ คืออาจจะมีคนดูจนจบแล้วก็ได้นะ แต่คราวนี้ครับแค่สอง อี พี สยามก็รู้สึกว่าเฮ้ยดีว่ะ คือต้องดูตามว่ะจริงๆ เพราะความสจเอแรงมากจริงๆ คือความสวยนิ่งๆ แต่คราวนี้ครับถ้าดูในชีวิตเธอก็มีปมภายหลังนะดูดีๆสิ คุณพ่อเธอเองหรือว่าตัวน้องนักแสดงใหม่ในเรื่องอ่ะในเรื่องที่เป็นหมอเหน่งทุกคนคือหมอเหน่งมารับบทเป็นน้องของสจเอหรือโดนัทมนัสนันนี่ก็แบบโหสุดเลยใช่ปะคือแซ่บมากๆเลย และคราวนี้ครับผมสยามดูแค่สอง อี พี สิ่งที่แบบเป็นไฮไลท์เลยก็คือตัวของสจเอแรงจริง และความคิดของผู้กำกับสยามชอบตรงนี้แหละ คือเขาคิดได้ไงอะว่าแบบจะต้องหาเงินยังไงที่แบบจะสร้างต้นโพใหญ่ที่สุดในโลก และความต้นโพใหญ่ที่สุดในโลกมันอาจจะไม่พอแค่นั้น เทคนิคในการหาเงิน เฮ้ย ทุกคนมายากลฟิลิป คือยุคที่สยามชอบมากครับผมเป็นแบบเบอร์หนึ่งในไทยเลยอะแบบพี่ฟิลิปเนี่ยคือแบบเป็นมายากลและคราวนี้ครับผมตลกตลกที่ว่าแบบทำไมทำลายพี่ฟิลิปขนาดนั้น ตอนแรกเราคิดว่าเฮ้ยมันจะถึงแบบโกงระดับชาติแบบแบบมาออกสลากเลยหรือเปล่าวะไม่ทันครับกำจัดจุดอ่อนไปก่อนเลยครับ สกัดดาวรุ่งไปก่อนเลยครับพี่ฟิลิปตุยครับหายไปเลยนะทุกคนนี่บอกเลยว่า spoil สั้นๆนะครับแต่เอ้ยมันก็แบบดีอ่ะอ่ะพอเสร็จปุ๊บพอฉากพี่ฟิลิปผ่านไป มันกลายเป็นคิดเทคนิคยังไงอะทำให้แบบเหมือนกับคนถูกหวยพร้อมกันด้วยเลขเก้าหนึ่งอะเออพอฟิลิปก็โดนจับไปเลยใช่ป่ะเออกลายแบบไปกันไปกว้านซื้อกว้านอะไร นี่แค่สอง อี พี นะเว้ยทุกคน คือแบบมันเป็นอะไรความคิดที่แบบเรารู้สึกว่าเอ้ยมันว้าวอะแล้วมันชวนติดตามมากๆเลยนะครับ บอกเลยครับไปตามเลยนะครับสาธุสอง stream นะใน Netflix นะ ดูครบแปด อี พี แล้วไม่ต้องมาบอกสยามเดี๋ยวสยามจะดูให้ครบก่อนเดี๋ยวค่อยมาบอกกันนะ ไปดูกันนะครับสนุกมากๆเลย คุณจะรู้เลยครับว่าความศาสนาใดๆเนี่ยนะคนที่แบบเป็นมารศาสนามันก็จะประมาณเนี้ยแต่ขอนะขอในความเป็นจริงคือหมดไปสักทีเถอะมารศาสนาเนาะ